สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ถึงคิวประยุทธ์ขึ้นเขียงแล้ว 75 สสเพื่อไทย ยื่นชวน ส่งศาลรัฐธรรมนูญเชือดประยุทธ์ร่วง ร้องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ โดยเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2564 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่รัฐสภานายประเสริฐจันทร์รวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย และคณะสสเพื่อไทยยื่นหนังสือต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 184 วงเล็บ 2 และมาตรา 186 หรือไม่ โดยนายยุทธพงศ์กล่าวว่าสสพรรคเพื่อไทย 75 คน เข้าชื่อเพื่อขอให้ประธานสภา ส่งคำร้องสสเพื่อไทย ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญสืบเนื่องจากพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและคณะรัฐมนตรี โดยตนได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์กรณีการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีก 40 ปี ทั้งที่สัญญาเดิมยังเหลืออีก 10 ปี โดยการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั้นพลเอกประยุทธ์ลงนามหลังจากพ้นจากหัวหน้าคสช.แต่กลับใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งควช.ที่ 3/2562 ต่อสัญญาสัมปทานออกไป และหลีกเลี่ยงพรบร่วมทุนทำให้เกิดการผูกขาดตัดตอนไม่ให้มีการแข่งขัน ซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าดังกล่าวออกไป ยังมีข้อพิรุธอีกมากมาย และยังทราบอีกว่าพลเอกประยุทธ์จะอาศัยช่วงชุลมุนสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดจะนำเรื่องนี้เข้าพิจารณาในที่ประชุมครม.จึงขอถามว่าห่วงอะไรจึงต้องรีบนำเรื่องนี้มาพิจารณาทั้งที่เรื่องควรดำเนินการมากที่สุดเวลานี้ก็คือการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ให้กับประชาชน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ลาออกเถอะประยุทธ์ ท่านเป็นนายกที่มีแต่ปัญหา ทำแต่เรื่องที่ผิดกฎหมาย นับตั้งแต่ถวายสัตย์ไม่เคารพเป็นต้นมา ถ้ามีความเป็นลูกผู้ชายจริงก็น่าจะลาออกไปซะนะ เอามันออกไปเถอะ หนทางอาจจะมีน้อยแต่ยังไงก็ต้องสู้กันทุกๆทาง อย่ากลัว อย่าแม้จะคิดว่าสู้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องสู้ เพื่อขจัดระบอบเผด็จการประยุทธ์ออกไปช่วยๆกันนะ ไม่สมควรเป็นนายกตั้งแต่แรกๆแล้ว ลำบากใจกับพรรคฝ่ายค้านจริงๆนะ เพราะองค์กรอิสระผู้ตรวจสอบประยุทธ์ก็ประยุทธ์เลือกเข้ามาทำหน้าที่นี้ เว้นแต่องค์กรนั้นๆไม่ปฏิบัติตามคำสั่งประยุทธ์เท่านั้นแหละอาจจะมีประชาชนส่วนหนึ่งที่แอบชื่นชมการทำงานของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและคณะทำงานนะคะ ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผ่านประธานสภา แม้จะทราบดีว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ใครตั้งและตั้งเพื่อกิจการใดก็ตาม ใจท่านสู้ รู้รับผิดชอบหน้าที่และอำนาจ ประชาชนภูมิใจกันทั่วหน้า ออกไปเถอะนายกหัวร้อนพูดไม่เพราะเสียเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นผู้นำทุกอย่าง งานนี้โดนแล้ว ด่วนศาลสั่ง 5 สสกปปส.หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที หลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัยสถานะ 5 สสจำเลยคดีชุมนุมกปปส.โดยเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 4 ว่าสมาชิกภาพของนายพุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและสสบัญชีรายชื่อ นายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และสสสงขลานายอิสระ สมชัย สสบัญชีรายชื่อ นายชุมพลจุลไสย สสชุมพร สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 4 วงเล็บ 6 จากเหตุต้องคำพิพากษาศาลอาญาจำคุกในคดี ชุมนุมกปปส.ปี 2557 ไว้พิจารณาวินิจฉัย และแจ้งให้กกต.ทราบ พร้อมส่งสำเนาคำร้องให้ผู้ถูกร้องทั้ง 5 ยื่นคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้บุคคลทั้ง 5 คน หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 เนื่องจากเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษ จำคุกบุคคลทั้ง 5 คน และบุคคลทั้ง 5 ถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายชุมพล นายอิสระ และนายณัฐพลมีกำหนด 5 ปี นับแต่วันมีคำพิพากษา กรณีจึงปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่า มีกรณีตามที่ถูกร้องแล้ว จึงให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยและแจ้งให้กกต.และประธานสภาผู้แทนราษฎรทราบ อย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยในประเด็นที่กกต.ขอให้วินิจฉัยว่า กรณีดังกล่าวเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายพุทธิพงษ์และนายณัฐพลและนายถาวรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่ โดยเห็นว่าเมื่อวันที่ 22 มีนาคม มีพระบรมราชโองการประกาศว่านายพุทธิพงษ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล นายถาวรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และนายณัฐพลพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ศาลเริ่มทำงานรับวินิจฉัยคดีฝ่ายรัฐแล้วหวังว่าศาลจะให้ความเมตตาเห็นแก่บ้านเมืองบ้างนะ ใช้มาตรฐานทางกฎหมายเอื้อฝ่ายรัฐ ประเทศชาติจะเสียหายเพราะพวกที่ได้รับการแต่งตั้งในสภาได้มาจากรางวัล ช่วยให้ประยุทธ์ยึดอำนาจสำเร็จ แต่ทำงานไม่เป็น เคลียร์ออกไปบ้างเถอะ จะเอาไว้อยู่ทำไม เผด็จการกำลังจะจบ การเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยนแล้วถึงคิวกปปส.โดนกำจัดทีละคนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หยุดจริงหรือเปล่านะ กลัวว่าจะเล่นละครหลอกเราอีกนะเนี่ย พวกนี้จิตสำนึกมันไม่มีหรอก ต้องรอให้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเป็นอารยประเทศนะ เขาลาออกกันไปนานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และสยามรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ